ครับ มาดูงานสาย 3 ครับ สนามเทนนิสนะครับ ว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ นานพอสมควรนะครับ เพราะว่า สถานการณ์โควิดนะฮะทีมช่างก็ เรียบร้อยไปทั้งหมดนะฮะก็หยุดกันเกือบ3 อาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็เลยมาติดแปกันต่อนะครับ เป็นแปหลังคานะครับ โครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้แปหลังคาที่เนี่ยเราใช้เหล็กกล่องนะครับ เป็นเหล็กกล่อง 2x4 เลยนะครับติดข้างบนเลย เพราะว่าสแปนเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ สแปนก็ 34 เมตรนะฮะ กว้างมาก นะครับ แล้วเป็นหลังคาโค้งด้วยเลยต้องใช้แป ที่มีขนาดใหญ่กว่าหนา 3.2 มิลเลย นะครับ ก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ คิดว่าวันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์2 วันนะฮะ แปหลังคาน่าจะจบนะครับ หน้างานมันก็จะมีปัญหาให้แก้นะฮะถึงแม้จะเป็นระบบสำเร็จรูปนะครับ แก้ในที่นี้หมายถึงว่าอย่างวันนี้เครนนะฮะ10 ตัน ฝั่งโน้นนะบูมได้นะครับ พอติดปั๊บฝั่งนี้ บูมไม่ได้ติดแล้วนะฮะต้องเปลี่ยนเครนเป็น25 ตัน นะครับ แต่ว่าดีที่ว่าของเรามันผลิตที่โรงงานมาหมดแล้วนะเดี๋ยวแต่ขั้นตอนการติดตั้งนะฮะ รวดเร็วครับ โอเคครับเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเราก็มาดูกันอีกรอบนะฮะหลังจากติดปลายเสร็จแล้วก็จะขึ้นหลังคาแล้วฮะ จะทันไหมเนาะก่อนสงกรานต์นะครับ Warehouse by Happy Con ครับ สนใจติดต่อตามเบอร์ที่ส่งให้ได้เลยครับรับงานทั่วประเทศครับผม สวัสดีครับ